สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาเกือบบ่ายสามบ่ายสี่โมงนะครับ เราก็จะมาสรุปแนวแนวโน้มของ Top Money In นะครับ ว่ามี
มาแล้วก็กดที่หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดที่ สาม จุดด้านมุมขวาบนสุด ก็จะมีคุณภาพขึ้นมาให้ดูตัวบนสุดนะครับ กดเข้าไปเพื่อเลือกมันจะเป็นอะไรก็ช่างนะครับ กดเข้ามาเพื่อเลือกขั้นสูงสุด แล้วก็เลือกร้อย เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ เท่านี้ท่านก็จะได้รับชมอย่างชัดเจน อย่าลืมเพิ่มเสียงด้วยนะครับ
เงินเข้าตัวไหนมากสุดในแต่ละวันนะครับ ยกตัวอย่างในวันนี้นะครับ PTTEP นะครับ มีเงินเข้านะครับ หุ้นตัวนี้ก็อยู่ที่ สามร้อยสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับ เข้ามาเยอะสุดนะครับสำหรับตัวนี้ซึ่งเรามาดูค่าของปตท อี พี นะครับว่าตอนนี้เขาก็บวกขึ้นไป หนึ่ง บาทนะครับ ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบจุดห้าศูนย์ ดูทั่วไปนะครับ ดูผลการดำเนินงานของเขา สาม เดือนที่ผ่านมาเขาก็ลบอยู่ สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป สี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าล่าสุดถือว่าเป็นแนวโน้มบวกพุ่งขึ้นมานะครับ แต่แต่นะครับเราต้องดูเทียบกับราคาของ SET ในวันนี้นะครับ SET ในวันนี้นั้นนะครับลบอยู่ สี่จุดห้าห้า นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า จุดนะครับ ถือว่า SET มีการย่อตัวแล้วก็ร่วงลงมานิดนึงนะครับ หลังจากที่สสนะครับได้จับบัญชีรายชื่อนะครับ จับหมายเลขพรรคนะครับ ในการที่จะเข้าทำการแข่งขันกันนะครับ ก็ท่านก็ได้รับทราบกันไปนะครับ ก็ภูมิใจไทยเราก็จำได้มีตัวเดียวนะครับ คือเลขเจ็ดนะครับสำหรับบัญชีรายชื่อนะครับ ก็คือจะต้องเลือก สอง ใบนะครับ ก็ใบหนึ่งก็เป็นของสสใบหนึ่งก็เป็นของพรรคนะครับ เพื่อที่จะสรุปออกมาว่าใครจะได้สสนะครับในในการแบ่งเขตบัญชีรายชื่อนะครับพรรคเพื่อไทยนั้นก็ได้เบอร์ ยี่สิบเก้า นะครับ ก็ถือว่าเป็นเบอร์มงคลนะครับ คือเลข เก้า นะครับ ก็ถือว่ามีโอกาสนะครับ เพราะว่าน่าสนใจนะครับ ทางก็เราก็พูดกันไปนะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าเราเข้ามาในเรื่องของหุ้นกันนะครับตัวปตท อี พี นี้นะครับ ในจังหวะของเขานั้น ถ้าเราดู Bid Offer ก็จะเห็นว่ามีมีรอรับซื้อเยอะแยะเลยนะครับ คือถ้าเกิดเสนอขายมานะครับ ก็มีรอรับซื้อนะครับ ฝั่งรอรับซื้ออยู่ ห้าแสนแปดหมื่น นะครับ ทาง volume นะครับ แล้วก็มี buy volume อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี sell อยู่ที่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ แล้วเราเข้าไปดูว่าจังหวะของเขานั้นเป็นจังหวะขาขึ้นอย่างไรนะครับ ก็จะเห็นได้จากว่านะครับกำลังเคลื่อนที่ขึ้นไปเพื่อจะชนเส้นสองร้อยวันนะครับ อาจจะมีการพลิกนะครับ จะมีการพลิกแกน ตอนนี้แกน linear regression นี่ครับ สีเขียวสีแดงนี่เขาเป็น sideway down ใช่ไหมครับ เป็นจังหวะ sideway down ลงมานะครับ แต่เขาจะพลิกแกนได้ด้วยการนะครับ ราคาจะต้อง sideway ขึ้นเหนือตรงนี้ไปประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับ เพราะฉะนั้นวันศุกร์เนี่ยราคาจะต้องยืนอยู่เหนือราคา หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับหรือ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับคือราคาเขาจะต้องอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทขึ้นไปนะครับ ถึงจะสามารถที่จะเปลี่ยนแกนทิศทางของ linear regression ให้ sideway up กลับขึ้นไปนะครับ เราก็จะไปชนเส้นสองร้อยวัน แล้วก็อีกข้อแม้หนึ่งก็คือเขาจะต้องยืนอยู่เหนือเส้นสองร้อยวันให้ได้นะครับ นอกจากจะ sideway แล้วก็ต้องยืนอยู่เหนือเส้นสองร้อยวันนะครับ นี่คือข้อแม้ของปตท อี พี นะครับ ถึงจะบอกว่าราคานี้ได้มีการดีดกลับเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นมานะครับ เมื่อเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นมานะครับ ราคาจะไปที่เท่าไหร่นะครับ เราดูใน time frame week กันนะครับ ราคาจะสวิงกลับขึ้นไปที่นะครับ ค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปที่ สองร้อยสี่สิบ สองร้อยสามสิบห้า บาท ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับสำหรับตัวปตท อี พี นะครับก็คือราคา หนึ่งร้อยหกสิบจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในการเคลื่อนตัวขึ้นไปของเขาเนี่ยนะครับสำหรับ time frame week เขาเขาไม่ต้องมาชนเส้นสองร้อยวันใหม่ เขาก็คือว่าเขาชนเรียบร้อยแล้วเขาก็สวิงกลับขึ้นไป ก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปไปที่ สองร้อย นะครับในที่สุดนะครับสำหรับ time frame week พุ่งขึ้นไปได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น time frame day นะครับเขาจะต้องมีข้อแม้ว่าคุณจะต้องนะครับคุณจะต้องสามารถพุ่งนะครับเลยอยู่เหนือเส้นสองร้อยวันขึ้นไป แล้วก็ sideway ไปเรื่อย จนกว่าจะเปลี่ยนทิศทางของตัว linear regression นี้ sideway up ขึ้นไป ทีนี้หุ้นก็จะกลับกลายมาเป็นขา up นะครับเป็นขาขึ้นนะครับตอนนี้ก็คือว่า เอ็ม เอ ซี ดี ก็มีโอกาสชี้ขึ้นไปเรียบร้อยนะครับเหลือ อาร์ เอส ไอ ที่กำลังพุ่งขึ้นไปที่ หกสิบ หกสิบสาม แล้วก็มีโอกาสพุ่งขึ้นไปที่ เจ็ดสิบ บริเวณเส้นสองร้อยวัน ก็จะมีการดีดลงมาอีกนะครั้งหนึ่งนะครับผลักราคาลงมาก่อนที่จะพุ่งทะยานขึ้นไปนะครับนี่คือแนวโน้มของปตท อี พี นะครับดูก่อนนะครับเส้นสองร้อยวันอยู่ตรงนี้นะครับเขาจะราคาพุ่งขึ้นไปชนเส้นสองร้อยวัน แล้วก็หักคือมีแรงต้านต้านลงมาแล้วก็ชน linear regression ด้านบนเสร็จแล้วเขาก็จะ sideway พุ่งทะลุเส้นสองร้อยวันขึ้นไปนะครับแนวโน้มราคาจะเป็นเช่นนี้ก็เป็นเหมือนกับมาชน เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ ขึ้นมาชน Overbought แล้วก็ย่อตัวลงมาก่อนที่จะพุ่งขึ้นชนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ย่อลงมา แล้วก็พุ่งขึ้นชนเพื่อเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนของราคานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านจะเก็งกำไรในระยะไกลกว่านี้ก็คือว่าตรงตอนนี้ก็เข้าเข้าที่ ศูนย์จุดหกศูนย์ คือเข้าที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ราคามันก็ถ้าท่านต้องมีความอดทนนะครับท่านนักลงทุนครับ ท่านต้องอดทนแล้วก็สวิงราคาขึ้นไป ราคามันก็จะค่อย up ขึ้นไป เพราะฉะนั้นแต่ว่าตอนนี้คือว่าราคาของเซ็ตนั้นย่อตัวนะครับ เมื่อเซ็ตย่อตัว volume ต้องน้อยน้อยลงมาเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะนั้นมันจะชะลอตัวถ้าเกิดถ้าเกิดเซ็ตยังคงลงมาต่ำอีกราคามันก็จะร่วงกลับลงมานะครับ สักราคาก็จะร่วงลงมาอีกอีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะ ความแข็งแกร่งพบนะครับเขาก็จะค่อยๆสวิงกลับขึ้นไป แล้วก็พุ่งทะลุเส้นสองร้อยวันนะครับในในการเจอเส้นสองร้อยวันครั้งแรกเขาจะไม่พุ่งทะลุผ่านไปเลยนะครับถ้าเกิดไม่มีกำลังพอนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เราก็ลุ้นแล้วก็ให้กำลังใจกันนะครับว่ามีโอกาสพอให้มีพลังแล้วก็พุ่งเลยเส้นสองร้อยวันขึ้นไปได้นะครับแล้วก็เรียนให้ทราบแบบนี้นะครับอันนี้เป็นตัวแรกนะครับ สำหรับตัวหุ้นที่มี Top Money In เข้ามาวันนี้ถึงสามร้อยยี่สิบสองล้านบาทนะครับตอนนี้ก็ ขึ้นเป็นสามร้อยยี่สิบสองนะครับตอนแรกเป็นสามร้อยสิบห้าบาท สามร้อยสิบห้าล้านบาทนะครับถัดมาอีกตัวก็เป็นสิรินะครับสิริวันนี้ก็บวกขึ้นไปถึง ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับบวกขึ้นไปหกสตางค์นะครับ ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์หก สตางค์นะครับราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดบาทให้ หนึ่งจุดแปด บาทไม่ใช่หนึ่งร้อยสิบไม่ใช่ร้อยนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดศูนย์ บาทนะครับ หนึ่งจุดแปดศูนย์ บาทนะครับก็ถ้าดู ทั่วไปก็คือว่าเขามี พี อี เพียง หกจุดสองเก้า เท่าแล้วครับ มี yield อยู่ตั้ง แปดจุดห้าสาม แล้วก็มี อี พี เอส คือกำไรสุทธิต่อหุ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเจ็ด นะครับ แล้วก็มีการ มีการ เขาเรียกอะไรปันผลนะครับ คือ ดี พี เอส อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง นะครับตัวนี้ก็ เป็นผลมาจากคุณเศรษฐานะครับได้ลาออกจากทุกตำแหน่งนะครับตั้งมีผลแต่เมื่อวานนี้นะครับคือวันที่สามนะครับ ซึ่งอดีตก็เป็น ซี อี โอ หรือเป็นเจ้าของสิรินะครับตอนนี้ก็ไปจะไปเล่นการเมืองจะไปเป็นนายกนะครับ ก็เข้าไปสมัครในไทยรักไทยในพรรคเพื่อไทยไม่ใช่ไทยรักไทยเนี่ยพรรคเพื่อไทยนะครับ ก็ได้เบอร์ยี่สิบเก้านะครับรอที่จะ ให้เขาประกาศ เป็นแคนดิเดตนายกนะครับเราก็อวยชัยให้พรให้ท่านได้เป็นนะครับจะได้นำสิ่งดีๆเข้ามาในประเทศนะครับมาพัฒนาประเทศนะครับเราก็มีไอเดียต่างๆมากมายพรั่งพรูนะครับสำหรับพรรคเพื่อไทยนะครับเราก็แสดงความยินดีล่วงหน้านะครับเราก็ประชาชนทุกคนก็ได้จะได้ลืมตาอ้าปากนะครับ ก็ขอให้เป็นเช่นนั้นนะครับมาดูนะครับว่า ใน bid กับ offer ก็จะเห็นว่า มีมีฝั่ง offer นี้เสนอขายรอเต็มเลยนะครับ ถึงว่าราคาจะมากมายเท่าไหร่แต่มีการเสนอขายนี้เพียบเลยส่วนฝั่งซื้อนั้นก็เบาบางนะครับมีสิบล้านกับสิบเอ็ดล้านเยอะที่สุดนะครับประเด็นก็คือว่ายังราคามันก็มีสิทธิ์ร่วงกับพื้นขึ้นขึ้นมานะครับแต่ว่าก็มีสิทธิ์พี่ที่จะพุ่งทะลุขึ้นไปที่ ศูนย์จุดแปดห้า ก็อาจเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าไปดูในกราฟนะครับเทคนิคเขาบอกว่ายังไงครับเขาบอกว่าราคาจะพุ่งทะยานต่อนะครับ จากตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่าจังหวะของเขานั้นเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับขาขึ้นยังไงครับเมื่อราคาขึ้นมาสูงสุด เขาก็ลงมาต่ำสุดต่ำสุดเสร็จเขาก็เป็นจังหวะขาขึ้นให้ไซด์เวย์กลับพุ่งขึ้นไปนะครับวันนี้นะครับมีการ ราคาพุ่งเหนือ คือเหนือเซ็ตนะครับเซ็ตล่วงลงมาแต่สิรินั้นมีราคา พุ่งสวนเซ็ตขึ้นไปเนื่องจากว่าของคุณเศรษฐานะครับลาออกแต่ว่ามันเป็นผลดีถ้าเกิดว่าได้เป็นนายกรัฐมนตรีก็อาจจะ มีสิ่งที่เราอาจจะคาดไม่ถึงนะครับ แต่ก็คุณชูวิทย์ก็ขู่ๆไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าถ้าเกิดใช้อะไรมากมายเกินไปก็อาจจะต้องเจอ คุณชูวิทย์แบล็กเมย์เอานะครับ อันนี้ก็มันจะเป็นข้อที่จะทำให้ เขาเรียกอะไรนะ คือกดดันซึ่งกันและกันนะครับ ทำให้ทำให้การค้าการขายก็ ไม่น่าจะทำได้ต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเข้าเข้าไปเป็นได้นะครับ ก็อาจจะทำให้สิรินั้น เป็น เขาเรียกนะยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างให้เป็นเป็นการค้าขายอันดับหนึ่ง ทางด้านอสังหาริมทรัพย์ของประเทศนะครับ สิริก็จะนำหน้าเป็นที่หนึ่งนะครับ อะไรก็จะเอื้ออำนวยให้กับสิรินะครับ เพราะว่า มีเป็นเขาเรียกเป็นมีมีคนเป็นเจ้าเคยเป็นเจ้าของ แล้วก็เป็นผู้นำประเทศ เพราะฉะนั้นแน่นอนอะไรจะต้องเอื้ออำนวยให้กับสิริไว้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าราคานั้นย่อมมีการ ค่อยๆเพิ่มเข้ามานะครับ ถือว่า มีโอกาสนะครับ เพราะว่าสิรินั้นก็มีคนที่ เคยบริหารงานไปเป็นนายกรัฐมนตรียกตัวอย่างนะครับ เรายกตัวอย่างก่อนนะครับ ราคาต่างๆก็เลยพรั่งพรูเข้ามานะครับ มี volume เข้ามานะครับ มี volume เข้ามา แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ก็ มีโอกาสจะค่อยๆ sideway นะขึ้นไปนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบห้า ถือว่าเป็นจังหวะสวยงาม แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี กำลังขึ้นไปที่เส้น zero และยืนเหนือเส้น Signal นะครับ เพราะนั้นราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ไปที่จุดสูงสุดนะครับ เมื่อลงต่ำสุดเขาก็จะค่อยๆกลับขึ้นไปที่จุดสูงสุด ราคาก็จะไปที่ สอง บาทกว่าๆนะครับ นี้เราก็เรียนให้ท่านทราบไว้ก่อนนะครับ ว่ามันจะมีโอกาสเป็นอย่างนี้ ทางนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ราคารับรอรับอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์แปด หนึ่งจุดแปดศูนย์ นะครับ หนึ่งจุดแปดศูนย์ หนึ่งจุดแปดหนึ่ง นะครับ ก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป แล้วก็มี volume เข้ามาทะลักทะลวงขึ้นไปนะครับสำหรับตัวสิรินะครับ อันนี้ก็เป็น สอง สาเหตุนะครับ เป็นสาเหตุหลักๆก็ได้นะครับ ตัวที่ สาม บี ดี เอ็ม เอส นะครับ ราคาพุ่งขึ้นไป ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ราคาอยู่ที่ สามสิบ บาทนะครับ ตัวนี้เราต้องดูด้วยนะครับว่า ราคา สามสิบ บาทนี่เขามีปันผล เพียง ศูนย์จุดสามศูนย์ บาทนะครับ มี ยิว แค่ สองจุดศูนย์สอง นะครับ มี อี พี เอส อยู่ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า นะครับ นี่นะฮะ เราต้องดูรายละเอียดของเขานะครับ เราเอาเงิน สามสิบ บาทมาซื้อหุ้น บี ดี เอ็ม เอส หนึ่ง หนึ่งหุ้นเพื่อเอาเพื่อจะเอาการปันผลเพียง ศูนย์จุดสาม บาทได้เหรอ ได้หรือเปล่า ก็ ก็ได้นะครับ แต่ว่า มันทำให้ได้กำไรได้ขนาดนั้นเลยเหรอ หรือ หรือมันได้กำไรเยอะขนาดนั้นเลย กลับไปมองสิรินิดนึงนะครับ สิริเขา ต้นทุนอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด หนึ่ง นะครับ แล้วก็ ปันผลอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง แล้วถ้าเกิดเทียบกับตัว บี ดี เอ็ม เอส ลงทุนตั้ง สามสิบ สามสิบ บาท ก็คือว่าอันนี้ท่านนักลงทุนก็ลองลองลองพิจารณาดูนะครับ เราไม่ได้ว่าจะบูบูลลี่เขานะครับ การลงทุนมันแตกต่างกัน ความคิดเห็นมันก็แตกต่างกัน ความรวยมันก็แตกต่างกันนะครับ อย่างคนรวยมากก็เอาเงินไปลงทุนตัวที่มันไม่มีคู่แข่ง ไม่มีคนแย่ง คือเป็นลักษณะของมีความเป็นเอกภพเอกภาพอะไรพวกนี้คือ ก็มีเงินเยอะก็อยากจะซื้อ บี ดี เอ็ม เอส นะตั้ง สามสิบ บาทนะครับ เพื่อจะเอากำไรเพียง ศูนย์จุดสาม บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดท่านไม่มีกำไรไม่หรือมีเงินทุนเยอะขนาดนั้น ท่านเอาไปลงสิริดีกว่า ลงสิริ หนึ่งจุดแปดศูนย์ ได้ปันผลตั้ง หนึ่ง ตั้ง ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ อันนี้มันมันเป็น ข้อคิดเห็นส่วนตัวส่วนบุคคลนะครับ อันนี้เราไม่ได้ว่าใครผิดใครถูก เพียงแต่ว่า มีเงินเยอะก็ลงทุนเยอะ ได้กำไรพอประมาณอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเราดู บี ดี เอ็ม เอส จะเป็นยังไงนะครับ ก็เข้าไปดูใน Indicator นะครับ ก็ ถือว่าจะเพื่อเป็นจุดที่ทำกำไรสูงสุดของเขาแล้วนะครับ เพราะว่าเขาจากต่ำสุดนะครับ จาก จาก ราคาต่ำสุดนะครับ คือเขาขึ้นไปถึงจุดสูงสุดเรียบร้อย เขาก็ลงมาที่จุดต่ำสุด พอจุดต่ำสุดเขาก็ขึ้นไปที่จุดสูงสุดเรียบร้อย ทีนี้ราคาถัดมาก็จะถูกบีบบีบบีบลงมานะครับ ชนเส้นลงสองและวันก็จะดีดกลับขึ้นไปอีกรอบหนึ่งประมาณนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะเป็นเช่นนี้นะครับท่านนักทุนก็รอจังหวะนะครับ ให้เขา swing down ลงมาก่อน เขาจะถูกบีบลงมาโดยอัตโนมัตินะครับ เราก็รอเข้าที่ที่เรารับได้ในราคาต่ำทำไมเขาถึงต้องลง เพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้นนะครับ แต่ อาร์ เอส ไอ ขึ้นไปชน overbought เรียบร้อยนะครับ ชน overbought เสร็จเขาก็ต้อง sideway down ลงมานะครับ แม้ว่าจะมี volume เข้าก็ตามนะครับ ตอนนี้ก็คือราคาก็ขึ้นไปรอที่จุดสูงสุดนะครับของ linear regression เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่จะบีบตัวเองราคาร่วงลงมา เราก็จะต้องรอรับที่บริเวณเส้นสองร้อยวันก่อนนะครับ เพราะว่าตัวที่บ่งบอกว่าจะเป็นตัวต้านทานก็คือเส้นสองร้อยวัน ราคาก็จะเบี่ยงกลับขึ้นไปท่านนักทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ ว่ามันจะเป็นจังหวะอย่างที่เราเรียนให้ทราบหรือเปล่านะครับ เราก็ จับจดจับราคาแบบนี้แล้วก็ดูข้อการเคลื่อนตัวของราคาแบบนี้ ก็เลยต้องเรียนให้ท่านทราบเป็นประมาณนี้นะครับ ทุกท่านครับ ก็อยู่ที่ท่านนักทุนจะพิจารณาดูว่ามันจะเป็นจริงอย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบหรือเปล่า แล้วก็ต้องใช้ระยะเวลานะครับถัดมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับปตทนะครับ ก็มีเงินเข้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทนะครับ คือมีการหมุนเงินเข้ามาในปตทแต่ว่าตอนนี้ จริงๆของราคาน้ำมันโลก ราคาน้ำมันขึ้นนะครับปตทราคาร่วง เพราะว่า วันที่ เจ็ด นี้ก็จะเป็นการประกาศราคาดีเซลลงมา ห้าสิบ สตางค์นะครับ ตั้ง ห้าสิบ สตางค์ วันที่เจ็ดนี้นะครับ คือวันศุกร์นะครับ ทำไมก็ไม่รู้ ประเด็นก็คือว่า เราจะต้องรอซื้อพิปตทนี่ราคาที่ สามสิบ บาทกว่าๆเห็นได้จากอะไรครับ คือตอนนี้จะเห็นว่าเขารอรับซื้อหรือมีราคารอดันนะครับ คือคุณขายมาเถอะ สามสิบเอ็ด บาท สามสิบ บาทนี่ฉันรับซื้อหมด แต่ประเด็นก็คือทางฝั่งทางเอาฝั่ง offer นี่ก็บาง คือหมายว่าเสนอขายอย่างน้อย เพราะคือบางเบานะครับ ประเด็นก็คือว่าเขาต้องถือถือตัวนี้ต่อไปนะครับ คือยังไงซะตัวปตทนี้ก็คงไม่ไม่มีราคาลงมามากกว่านี้ เพราะว่ามันจะทำให้คนเกิดความจนลงไปนะครับ ถ้าสมมติว่าลงมาที่ สามสิบ บาทนี่ คนที่รวยถือมากๆ เขาก็จะจนลงไปประมาณ หลายร้อยล้านบาทนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเขาไม่อยากจน เขาก็ต้องพยายามอุดหนุนตัวนี้ พยายามพยุงราคาให้อยู่ที่ สามสิบเอ็ด บาท อันนี้ท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ เพราะว่าอะไรครับ สาม เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป สี่จุดห้าห้า นะครับ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป ศูนย์จุดเจ็ดเก้า นะครับหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เสมอตัวนะครับ ตัวนี้มี พี อี อยู่ เก้าจุดเก้าเก้าห้า เท่า มี ยิว อยู่ หกจุดสาม แล้วก็มี อี พี เอส อยู่ที่ สามจุดสอง นะครับ ถือว่าสูงทีเดียว แล้วก็มี ดี พี เอส อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ดูนะครับ อันนี้ราคา สามสิบเอ็ด บาท แต่มีการปันผลเพียง ศูนย์จุดเจ็ด ในขณะที่ บี เอ็ม เอส ราคา สามสิบ บาท มีการปันผลเพียง ศูนย์จุดสาม บาท มันช่างต่างกันเหลือเกินนะครับ แค่ คุณมีต้นทุนในการลงทุนเพิ่มเข้ามาอีก หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์ คุณก็มีมีสามารถมีการปันผลได้มากกว่าตัว บี ดี เอ็ม เอส ตั้ง ศูนย์จุดสอง นะครับ อันนี้เราก็แล้วแต่นะครับ ท่านนักทุนที่ท่านแต่ละท่านจะมองนะครับ คือการการเปรียบเทียบในการลงทุนมันก็แตกต่างกันไปนะครับ ก็เรียนให้ท่านทราบด้วยความเคารพด้วยความจริง แต่ว่าเราไม่ได้ว่าหุ้นหุ้นหนึ่งหุ้นใดดีนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ท่านนักลงทุนจะเห็นคุณค่าของแต่ละ แต่ละหุ้นนะครับ ในที่นี้เราก็เห็นคุณค่าจาก value นะครับ value ก็จะเป็นตัวบ่งบอกนะครับว่าปตท อี พี มีเงินเข้า สามร้อยยี่สิบหก ล้าน มี value อยู่ล้านสามนะครับ บี ดี เอ็ม เอส นะครับ เงินเข้า หนึ่งร้อยหกสิบสอง ล้าน มี value อยู่ล้านหนึ่งนะครับ SIRI นะครับ ด้วยราคา หนึ่งจุดเจ็ดเก้า นะครับ มีเงินเข้า หนึ่งร้อยสี่สิบหก ล้านนะครับ มี value อยู่ หกแสนนะครับ แล้วก็ปตท เงินเข้า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้าน มี value อยู่ แปดแสนนะครับ อันนี้ก็ทำให้ท่านเห็นทำมันเป็นบทสรุป แนวโน้มนะครับ ว่าท่าน เหมาะที่จะอ่าท่านจะเก็งกำไรในตัวไหนนะครับ จะเก็งกำไรหุ้นขนาดใหญ่ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท แล้วก็มี การปันผล หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาทก็อยู่ที่ ห้า บาท แต่ถ้า มีการซื้อลงมาต่ำลงมาที่ สามสิบ บาทก็มี คือเราไม่ได้เราไม่ได้จะเอา เอาข้องานเงินปันผลมามาบูลลี่กันนะครับ มาไล่ค่าหุ้นนะครับ คือมันอยู่ที่สไตล์และการลงทุนของใครของมันนะครับ ถ้าคุณ มีเงินเยอะคุณมีสไตล์การลงทุนกับหุ้นใหญ่ๆเพื่อให้ได้กำไรนะครับคุณก็พิจารณา หุ้นปตท อี พี นะครับแต่ถ้าคุณมีหุ้นมีเงินขนาดกลางมีปัจจัย พอซื้อหุ้นในขนาดกลางเพื่อเอากำไร นิดๆหน่อยๆลองดู บี ดี เอส นะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีเงินไม่เยอะนะครับ แล้วก็ต้องการกำไรเยอะแยะ ก็พิจารณาสิรินะครับอันนี้อยู่ที่นักลงทุนจะพิจารณาดูเอานะครับเราก็นำมาเรียนให้ทุกคนได้ทราบกันในคลิปคลิปนี้นะครับก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับท่านนักลงทุนนะครับเพื่อมองแล้วก็เพื่อชั่งใจกลับมามองตัวเองว่าเรา เป็นนักลงทุนสไตล์ไหนแต่ไม่ว่าสไตล์ใดทุกคนต้องมีความอดทน เพื่อให้ได้ผลประโยชน์หรือผลกำไร ให้ได้กำไรในที่สุดนะครับก็กราบเรียนไว้ด้วยความเคารพนะครับยังไงซะก็อย่าลืมกดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันฝากนะครับฝากสมัครสมาชิกเข้ามาด้วยนะครับสำหรับ Channel Invest เจ็ดแปดเก้าสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากนะครับไปพบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ